ปลูกสิ่งใดมักได้สิ่งนั้น เราปลูกเมล็ดพันธุ์ DNA สมองโปรแกรมชุดข้อมูลดีๆ คุณเคยเห็นคนอุทานคำหยาบคายไหมคะครูยุ้ยก็เคยเป็นคนคนนั้นมาก่อนค่ะ แต่หลังจากที่ได้เปลี่ยนแปลงตัวเองเริ่มจากความคิด ว่าสมองคนเราเมื่อเราส่งอะไรไปหาบนฟากฟ้า ฟากฟ้าก็จะส่งกลับคืนมาหาเรา ตั้งแต่บัดนั้นคุยเริ่มเปลี่ยนนิสัยความคิดกับตัวเองค่ะ วันนี้ถ้าคุณอยากเป็นคนสำเร็จในบนโลกออนไลน์และในธุรกิจของคุณ ให้คุณเริ่มมองสิ่งดีๆ และพูดสิ่งที่ดีๆ ใส่ชุดข้อมูลในโปรแกรมสมองของคุณ เริ่มจากง่ายๆ เริ่มจากการขอบคุณตัวเอง และอุทานคำที่มันสิ่งดีๆนะคะครูยุ้ยได้เคยไปฟังนะคะ โอป้านะคะ โอป้าอีสานจะพูดบอกว่าครูซ่าเมื่อก่อนนี้นะ ที่เจ้าของแบรนด์ดาราจะอุทานว่ารวยรวยรวยเจออะไรก็รวย ซึ่งเมื่อก่อนนี้นะคะศาสตร์ครูยุ้ยคือเป็นครูบาอาจารย์ศาสตร์ตัวเลขครูยุ้ยก็จะอุทานคำว่ากูแตกโชคดี กูแตกโชคดี วันนี้มีคนโอนเงินมาให้ แล้วพอเวลาเราพูดบ่อยๆ บางครั้งนะคะ ก็มีคนโอนเงินเข้ามาแบบนั้นจริงๆ ตามที่เราพูดนะคะทุกคน โดยที่เราอุทานแทนคำพลังงานลบๆ ลองนำไปใช้ถ้าคุณอยากเป็นคนที่ประสบความสำเร็จนะคะ